เริ่มขึ้นแล้ว ผมกดไปแล้ว ผมกดไปแล้ว สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online4 นะครับผมและแน่นอนครับมาครั้งนี้นะฮะจัดเต็มอีก 10,000 บาทกับกิจกรรมไอคอนนะครับ VS 21 TOTY สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็มาบูไฮฟิลิปปินส์แฟนด้วยนะครับมาบูไฮ
Okay.
แลกเลยนะฮะ แลกสูงสุดไปเลยครับ 10,000 บาทจัดไปมาดูกันว่า 10,000 บาทผมจะได้อะไรบ้างกับกิจกรรมนี้นะครับได้ลุ้นไอคอนกับ TOTY นะครับผมแล้วก็มีการ์ดแดงด้วยการ์ดแดงคืออะไรวะเนี่ยการ์ดแดงคือไอคอนอ๋อไอคอนล้วนๆเดี๋ยวเราค่อยไปต่อนะเปิดไอคอนเนาะโอเคมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ไอคอนกี่อันนะครับในวันนี้นะฮะจากการเติม 10,000 บาทแล้วก็จะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่อ๋อกิจกรรมนี้มันแยกเลยครับคือ TOTY ก็เซตหนึ่ง แล้วก็ อันนี้อีกเซตหนึ่งผมเปิดทีละ100เลยแล้วกัน นี่ได้ลุ้นไอคอนเพียบแน่นอนตอนนี้ผมได้7ใบแล้วผมขออีก100แล้วกัน มา ก็ได้8ใบอยู่ เฮ้ย อะไรวะ เอาไอคอนดีกว่านะ เอาไอคอนดีกว่าไปอีก100นึงครับ 3,000 โอเค ไอคอนธรรมดาไม่ออกเลย อะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้วเอาละครับได้ไอคอนมาแล้วฮะ1ใบนะครับวันนี้ได้เปิดไอคอนแน่ๆ1ใบครับไปแล้ว 3,000 เขาบอกว่าไอคอน work กว่านะโอเคได้เลยฮะ ไปอีก100 6ใบ อีก3ใบ9ใบครับตอนนี้หมดไป 5,000 แล้ว ไอคอนที่เปิดจากกิจกรรมยังไม่ออกเลย แลกไป ปั๊บ เพราะตอนนี้ไอคอนใหม่เข้าแล้วนะฮะ ไปอีกทีละ100ครับไอคอน8ใบโอ้โห ทำไมคอมกระตุกวะ ไม่ได้ไม่มากดทีละ10ครับกดทีละ10ไปโอเคโอ้ทีละ10ได้ว่ะ โอเคผมเหลืออยู่ 2,800 กดทีละ10นะครับ ไปรัวๆเลย แต่ก็ช้าเหลือเกิน ดูนะครับว่า 2,800 ผมจะได้ถึงไอคอนหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องบอกแฟนๆของผมด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีกิจกรรมนะครับในการแข่งขันนะฮะ ของ EA Sport FIFA Online 4 ของ Thailand เรานี่แหละครับจะมีการแข่งขันนะครับ 20 UCL นะฮะ เป็นทัวร์นาเมนต์แบบว่า เป็นแมตช์เลย นะครับผมอยู่ทีมกับคุณกวิน ผมอยู่ทีมคุณกวินนะฮะเรียบร้อย ไม่ออกครับ ได้มา8ก็ไม่เป็นไรแลกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกันว่าจะได้ไอคอนหรือเปล่าสำหรับการ์ดใบนี้นะครับ โอเค เปิดเรียบร้อยแล้ว โอ้โห การ์ดสีไอคอนเพียบเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้รับการ์ดมาหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเงินนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 138,000 นะครับ มาดูว่าจะได้เท่าไหร่นะ ช่วยผมนับด้วยนะครับ ได้มาประมาณ 15,000 ครับ 15,000 ฮะ โอ้โห ได้แค่ 15,000 เปิดกล่องก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องก่อนเลย จินแนนขอบคุณมากนะครับ100 ดวงขอบคุณมากๆนะครับ โอ้โห ดับ3 21ดาบ3เลยเหรอ เราเปิดหัวคิดอย่างนี้ไหมล่ะ ดาบ3เอาใครดีฮะ เอาใครดีครับ ต้องโด้นะ เลวาน แล้วก็ซอนแล้วกัน 3 ตัวนี้จะได้ใครครับ ไปฮะ 3 ตัวนี้ ใครครับ ใครจะมา คริสเตียโน โรนัลโด โตครับ เปิดสวยงามครับ คริสเตียโน โรนัลโด เต๋ามือทองมาแล้วครับผม15,700 M ตัวแรกของวันนี้เป็นไงล่ะ 15,000 คุ้มแล้ว บอกเลยคุ้มแล้ว ไอคอนตรงนี้ยังอยู่นะ ไอคอนวันนี้เราจะเปิดไอคอน3ใบนะครับผม แล้วก็ไอคอนอีก2ใบที่ลุ้น 21 TOTY ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรามีกล่องแดงด้วยนะฮะ เอามาลุ้นกันนะฮะว่าจะได้อะไรฮะ โอ้บวก3มีอันนี้อีกออกกล่องนึง บวก5มาหน่อย โอ้โห บวก3อีกแล้ว บวก3 2ใบเลย เอาไปก่อนครับ เอามาก่อนฮะ โมซาร่า โอเค อันนี้ดาร์ฟ50นะครับ เมื่อกี้ได้โมซาร่านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ เปิดการ์ดรุ่นไอคอนครับ โอเคได้เลย จะมีอบา เฉยๆ 94 บวกนี้ใช่ไหม10 ใบไป ไล่ไปฮะ โอ้ ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะลุ้นดูดิว่า 160 กว่าใบเนี่ยจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเปิดอีกสัก เปิดแค่นี้ก็พอ 4 ใบ พี่เต๋าครับวันนี้เป็นวันเกิดวันที่ 10 เป็นวันเกิดหนูครับ Happy Birthday นะครับ คุณอ้อมมีความสุขมากๆเลยนะครับ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ช้าไปว่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นพวกนี้ก่อนเนาะ
ขอบคุณนะคะพี่เต๋า
Team of the Year ดีกว่า นอมิเนียพวกดาร์ฟ30เลยดีกว่า ขอตัวเจ๋งๆมาหน่อย แพงๆมาหน่อย ขอบคุณมากนะครับคุณอ้อมครับ วิ่งมาแล้วครับ หลุยส์ซัวเรส แต่101ก็ยังโอเค100 กว่าใบอ่ะ ผมว่าน่าจะได้ตัว นอมินีครับนอมินี2ใบ เอานอมินี2ใบก่อน เนมาจูเนียร์ครับผมโอ้เจ้าฟิลิก นะครับ เจ้าฟิลิกนะครับได้เนมาก็คุ้มเลยครับบอกให้ ติดเต๋านี่มันหมานจริงเว้ยโอ้ MC มา ขอ 21 TOTY แต่ว่าครั้งนี้ขอเปิดนี่ครับ Team of the Year นะครับ โดมาอีกตัวดิโด มาอีกตัวโอ้สตาร์สีขาวใครวะ เดอะบอยเหรอเควินเดอะบอยครับ 4,000M ครับโอ้โห ดีใจท่ารีซอร์ โอ้โห ขึ้นข้างๆเลยนะรีซอร์ดีใจไง ธีรเทพมิโนไทย เดี๋ยวถ้าผมเปิดได้ไอคอนเดี๋ยวผมจะไปโพสต์ในกลุ่มแล้วกันเนาะถ้าไปเปิดใน stream นี่น่าจะนาน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะจัดนี่แหละฮะ เอาไอคอนนี้ก่อนครับ ไอคอน nominate นะครับไอคอนกับ 21 TOTY nominate นะครับมาดูกันนะฮะว่าผมจะได้ไอคอนตัวใหม่หรือเปล่า จัดไปครับ เฮ้ย โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ เชซุนนาวาโอ้โห ยังกากเลย ยังกากเลย เอามา 21 TOTY กับไอคอน ผมจะเปิดแบบนี้เลย ใครอยากให้ผมเปิดทีละใบกด 1 ใครอยากให้ผมเปิดทีละ2ใบกด2มาครับเดี๋ยวให้เวลาโหวตมาโอเคปิดโหวตครับปิดโหวต ปิดโหวตแล้วครับ2เยอะกว่า โอเค2ได้ฮะเดี๋ยวผมต้องรอสูตรก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9มา ไอคอนมา โอ้โหไม่ใช่ ไม่ใช่ไอคอน ลามอสเหรอ 3,000M โอ้โหนี่ดีที่สุดแล้วใช่ไหม นอยเออร์ 2,700 แต่ว่า stat ดีนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าบางไอคอน stat 104นะครับ อันนี้106ถือว่าดีกว่าไอคอนนะ ไอคอนเลยฮะ ไอคอนนี่ขอทีละใบเนาะ ไปทีละใบเนาะ <laughs> ขอทีละใบแล้วกันเนาะ ใบแรกครับมาแบบเบาๆ ดำๆมา ใครวะ เอสเซียงครับ 10,000M มิเกลเอสเซียง 10,000 M ครับใบที่2ต่อเนื่องฮะอย่าช้าอย่าช้าปั่นเข้าไป โอ้โหโอ้โห โปรตุเกสใครว่าประตู โอ้ว่าแล้วโอ้โห ไอคอนใหม่ได้แล้วเว้ย วิกเตอร์ไบอ่ะ โอ้ โอ้ โห ผมได้ไอคอนใหม่แล้วครับ ไอคอนใหม่มาแล้วครับใบสุดท้าย จัดไป มันไม่ต้องออกประตูมาอีกนะ สตาร์สีดำ ขาวๆอังกฤษเฮ้ย เจอโอ้ยเจอลาด
Okay.
7,500 ไอคอนใหม่สุดมาก 7,500 ครับ มา เราจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้นะฮะ รอบเดียวจะติดหรือเปล่า สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะมูลค่าเป็นแสนล้าน
หวานหวาน
พร้อมครับ นาทีประวัติศาสตร์ เริ่มขึ้นแล้วผมกดไปแล้ว ผมกดไปแล้ว ไอ้ วู้ ซาวมา เย้ 219,000 M สำหรับตัวนี้ เอาเรื่อง ชุดเดียวติดสุดในรุ่นเอามาอีกสุดจัดเอามาอีก ชุดเดียวเกินไปเอามาอีกรอบเดียวเฟี้ยวๆครับคนจริงไม่รีรอถูกต้องเอาเรื่องสุดมากพี่เต๋า โอ้โหขอบคุณนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับคุ้มเฉย <laughs> โอเคฮะ คุ้มแล้ว ได้โดมาแล้วครับ ไอ้200,000 ล้าน ก็มาดิครับขึ้นบวก6ต่อพอก่อนนะฮะ โอ้โหขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไปแล้วฮะ